พี่เขาพูดไหม
ไม่ได้ครับ
เอาวันนี้มาร่วมงาน
ยังครับ
อ่า
Bangkok International Fashion Week
ครับผม
คือวันนี้คือบนในแบบ
ครั้งแรกเลยครับอันนี้ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยเดินแฟชั่นโชว์มาก่อนครับ
โอ้
นี่ก็ขอบคุณทาง ISSUE ด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมครั้งแรกในการเดินแฟชั่นโชว์
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
เราได้ไหมเราได้ไหมอารมณ์แบบ เดินสบาย
ก็
เลย
Mood and Tone Mood and Tone
mood and tone เขาก็บอกให้ผมเดินเป็นผมไปเลยครับแล้วก็ใส่แว่นตัวเองแล้วก็เดินไปนิ่งๆผมก็จะมีติดเกร็งๆนิดนึงแต่ก็
อ่า
โอเคอยู่ครับ
เดิน แบบวัยหนุ่มเหรอ
เดินแบบปกติเลยพี่
ต้อง act ไหมต้อง act ไหม
ถ้าเดินแบบวัยหนุ่มมันจะโยกเกินเลย
มีโพสไหมมีโพสท่าอยู่โพสท่าไหม
หยุดแค่นี้ครับ
ลองหน่อยอยากรู้ว่าตอนเดินแบบอารมณ์แบบไหน
เออ
ลอง
ผมดูมาเยอะที่แบบ
เออ
เออ
เขาบอกให้มองไปข้างหน้าโฟกัสหัวคนข้างหน้าไว้ครับ
เออแล้ว
แค่นั้นเลยครับ
เห็นอะไรบ้าง
เห็นท้ายทอย กับไฟครับ
เออ
ชอบไหมพอแบบมันได้แบบสัมผัสแบบ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
เอาอีก
เขาเป็นปากลายดีกว่าครับแล้วแต่ใครจะให้โอกาส
อ๋อ
เอาแบบ
ล่าสุดวัยหนุ่มดังไกลถึงญี่ปุ่น เพราะว่านาราเขาเอาวัยหนุ่มไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นได้ดูคลิปไหม
เออ
เห็นแล้วครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนในนั้น
ในวัยหนุ่มด้วย
โอ้
เราเจอดาราในนั้นมั้ย
เห็นแบบมวกมักกันใหญ่เลย
แสดงว่าติดตามคนเดียวกัน
เห็นอยู่ครับ
เออไม่จริงๆดาราเขาได้ร่วมงานที่วัยหนุ่มหรือเปล่า
ผมไม่ได้ไปนะฮะ
เจ็บ
อ้าวเหรอเขาไม่ได้มี
ใช่ครับ
stand-in หรือว่าเขาเป็น stand-in ใครไม่มีหรอในเรื่อง
หรือแอบหลังห้องผมไม่เห็นนะครับ
โอ้
เป็นไงบ้างดังขนาดนั้นขนาดคนญี่ปุ่นเขายังรู้สึกว่าอ๋อนี่คือวัยหนุ่ม
ยังว้าวเลย
เขาว้าวเขาว้าว
เหมือนวัยหนุ่มน่าจะเคยไปถ่ายที่โอซาก้าฟิล์มครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แต่จริงๆแปลว่าจริงๆแล้วคือทางญี่ปุ่นก็พอจะรู้จักเราแล้วแหละ
ถ้าทางโอซาก้าฟิล์มนะครับใช่ตอนนั้นไปกับนัทกิตรินกับเอมครับ
อันนี้ดังถึงโตเกียวเลย
มาโตเกียวแล้วครับ
ใช่มาโตเกียวตอนนี้โตเกียวมากมุกดังมาก
ขอบคุณดารามากนะครับที่พาหนังไทยให้ไกลถึงโตเกียว
เอา
ถึงเรื่องเดียวกัน
เดินป่าคุณขา
ล่าสุดเดินป่ามาเป็นไงบ้าง คุณทำมีมเยอะเหมือนกันนะคะ
สนุกดีครับ
ไปทริปนี้คือมีมคุณออกมาเยอะคุณได้เห็น
เห็นอยู่ครับผม
มองไปตรงกลางค่ะ
เออ
ก็เห็นอยู่บ้างครับก็ไม่คิดว่าเขาจะไปแบบ ตัดย้ำกันนะครับ
อะไรที่เราเห็นเยอะสุด
ก็ เดินเล่นเกมอะไรพวกนี้แหละครับผม ดูวิวอะไรกันนะ
แต่จากคลิปนี้ ไปมัน fever มากทั้งประชาชนแล้วก็ดารา
คนไปตามกันเยอะ
ไปเดินตามกันเยอะมาก
ครับ
ดูสอยดาวเนี่ย
ดีใจที่เหมือนเป็นกระจายการกระตุ้นเศรษฐกิจครับแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
ใช่ เวลาผมไปอะครับผมจะคุยกับพี่ๆลูกหาบตั้งแต่ทริปเปโตรอซูแล้วครับ
หวานแล้ว อ่ะ
ป่าบ้านเราอ่ะมันเปิดบางที่เปิดเป็นฤดูใช่ไหมครับนั่นแปลว่าเวลาป่านั้นปิดอะครับ ลูกหาบเขาก็จะไม่มีงานทำเขาก็จะรอฤดูที่แบบเปิดแล้วนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องต่อแถวเข้าคิวเหมือนวินมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลยครับต้องเข้าคิวว่าใครจะได้เดินขึ้นลงเท่าไหร่เพื่อเป็นการหารายได้เพราะเป็นรายได้ที่แบบค่อนข้างเยอะสำหรับเขาอะไรเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิ
อืม เออ
เศรษฐกิจ
จในท้องถิ่นครับ
เออมันก็จะมีคนกลัวว่าแบบว่าพอคนไปเดินเยอะมันจะไปทำลายธรรมชาติไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอันนี้หนึ่งก็คือเป็นน่าจะเป็นจิตสำนึกของนักท่องเที่ยวเองด้วยครับแล้วก็ตัวอุทยานเองอะครับเขาจะมีเวลาเปิดปิดของอุทยานอยู่แล้วว่าป่านี้เปิดเมื่อไหร่ป่านี้ปิดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า เออ ถ้าเราจะไปมันเข้มงวดแค่ไหนพี่ท็อปแบบว่าต้องแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
จ
ขยะเอาขึ้นไปได้ไหม
ริงๆอะครับถ้าเกิดผมไปที่ไม่ใช่อุทยานนะครับถ้าเป็นอุทยานอะจะมีที่ทิ้งขยะเป็นหลักเป็นแหล่งครับแล้วก็คนที่ไปอะครับเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าใครไปตั้งแคมป์ตรงไหนอะครับเอาอะไรไปอะเอากลับมาด้วย
เออ อ่า อื
ครับผมห้ามทิ้งไว้ตรงนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าไปไม่ใช่อุทยานอะเราต้องเอาออกกลับมาทั้งหมด
ม อืม
จริงๆอุทยานก็เหมือนกันทุกที่เลยครับว่าจะเป็นกฎห้ามเอาขยะ ทิ้งไว้อะครับเอาเข้าต้องเอาออกด้วย
อย่างพอคนไปเยอะเราด้วยความที่เราเป็นคนเดินป่าคิดว่า feel มันยังเหลืออยู่ไหมอ่ะ
เหมือนเดิมไหม feel มันเหมือนเดิมไหมเออ
ธรรมชาติอะไรอย่างงี้
ผมว่ามันก็แบ่งๆกันนะครับเพราะว่าอย่าง
เป็นแบบคือยังไงลูก
แบ่ง
ผมเห็นแบ่งกันดูครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมเห็นล่าสุดที่ผมไปจูเลจอวาเลมาครับล่าสุดมีคนส่งมาให้ดูตรงจอวาเลที่ผมเจอ จุกจุอะครับ
จ้า
คนตอนผมไปมีแค่กลุ่มเดียวตอนผมเห็นภาพล่าสุดคือทั้งลานมีแต่เต็นท์นะครับ
ลี
น่าจะประมาณ 700 คนได้
อืม
แสดงว่าผีที่เราเจอรอบเต็นท์ไม่อยู่แล้ว
น่าจะโอ้โห น่าจะหลอกไม่ทัน
อย่างพอคนไปเดินเยอะเรากังวลนะเพราะว่าความที่มันมีมิจฉาชีพนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มิจฉาชีพนี่เป็นยังไงอะพี่
เหมือนว่า
วิชาชีพ
บอกว่าเวลาที่มีคนไปแบบว่า
โจรไปโกง
เขาหลอกหารายได้ระหว่างเดิน
อย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่
เรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยคือของ
โอ้โห
เจอไหมเราเจอไหม
ผมยังไม่เคยเจอครับ
ไม่ใคร
ใครอะ
ใคร
ไม่รู้เลยครับ
เราเคยเจอไหม
ไม่เคยเจอพี่เพราะว่าผมไปกับเป็นกรุ๊ปด้วยครับ
อืม
แล้วก็กรุ๊ปผมค่อนข้างเยอะเวลาเดินไปเงี้ยมีไกด์ปิดหน้าปิดหลังอยู่แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงแต่ถ้าพี่พูดถึงในความเสี่ยงมันก็เกิดได้นะเพราะว่าถ้าเป็นอุทยานเต็นท์มันไปกางทั่วๆเวลาออกไปดูวิวดูอะไรเงี้ยครับของบางอย่างก็ต้องวางไว้เต็นท์ก็ถ้าไม่มีคนเฝ้าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ตั้งแต่ที่เราเดินป่ามาเรา เคยเจอเหตุการณ์
ยังไม่เคยเจอครับใช่เพราะว่าผมมีวางกับดักไว้มีที่ตัวตัดขาสัตว์นกต่างๆ
เออ
นี่จะเดี๋ยวนะนี่จะมีเพื่อนจริงอะไร
ยอม ไม่จริงไม่จริงครับพี่ไม่มีครับเพราะว่าผมมีคนดูแลเต็นท์ตลอด
อ่าเราวางแผนจะไปขึ้นไปอีกไหมคะ
มีครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆครับ
กับใครคะ
ก็กับพวกแก๊งเฟยนี่แหละครับเดี๋ยวเฟยน่าจะรวมเพื่อนที่น่าจะเยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวทริปต่อไปอะครับเห็นบอกว่าน่าจะมาเกือบหมดใช่ครับ
อ่า โอ้ รถทัวร์
เหมือนแฟนๆเขาบอกว่าอยากให้ชวนสาวๆไปอีกมันแบบสนุกดี
<laughs>
คราวนี้ต้องถามฝั่งเขาแล้วว่าเขาจอยที่จะไปที่ไหนบ้างเพราะว่าคงไปฝูงมากไม่ได้ไอ้
อ่า
มีภูไหนอยากไปอีก
ครั้งต่อไปอะครับเดี๋ยวรอเลยครับผมว่าน่าจะเกิน11คนแต่ว่าก็เป็นแก๊งชายล้วนเหมือนเดิมเพราะว่า
ภูไหนอยากไปพิชิตอีก
ค่อนข้างไกลค่อนข้างเดินนานอยู่
แต่เรื่องสาวๆอ่ะเขามี feedback ไหมพอไปทริปมาแล้วเขามี feedback ไหมว่าแบบเฮ้ยมันดีหรือมันไม่ดียังไง
ทุกคน happy นะครับส่วนใหญ่ให้แบบ8เต็ม10 9เต็ม10
เพราะส่วนใหญ่ผู้หญิงแบบไม่เดิน แบบที่ไกลอ่ะ
ยากครับยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพครับฝากหน่อยครับไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันเป็นช่วง fever
อืม
เดินป่าแล้วใครจะไปเดินก็ไปเดินได้ อยากให้ตรวจสุขภาพตัวเองรู้ตัวเองด้วยครับว่าเราสุขภาพความแข็งแรงความฟิตอยู่แค่ไหน
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่เดินเพราะบางทีอะครับเราหายใจเร็วหายใจไม่ทันหรือหัวใจเต้นแรงเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรามีโรคประจำตัวไหมก็อันตรายเหมือนกันครับ
อย่างล่าสุดเราเรื่องสุขภาพมันมีแบบว่าคนออกมาแชร์ในโลกโซเชียลค่ะว่าไปเดินขึ้นป่าอะไรเงี้ยแล้วเป็นโรคไข้รากสาด
ไข้ป่าไข้ป่า
ผมว่า ผมก็ไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่องว่าไข้รากสาดมันมาจากอะไร 100% นะครับ
<laughs> มันยากไปเหรอ
ใช่มันยากแต่ว่าอย่างน้อยๆครับผมว่ามันคือหนึ่งในความเสี่ยง
อ่า
ของการที่เราเข้าป่าโดนยุงลายกัดก็เป็นมาลาเรียได้เป็นไข้เลือดออกได้
ต้องป้องกัน
เออ
อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมว่าเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นไอ้พวก
อืม
Soffell พวกอะไรก็ตามที่มันกันแมลงกัดนะครับอันนี้ สำคัญเหมือนกันพวกสเปรย์กันแมลงทั้งหลายอะครับสำคัญ
อยากกันอยู่ เออเออเออ
เราท็อปยังมี
มาก
ภูไหนที่ยังอยาก
อยากไปพิชิตอีกไหมฮะ
อยู่ไหมอะไร
โหจริงๆอยากจะบอกว่าในประเทศไทยอะครับมีธรรมชาติมีป่าหลายป่ามากให้ผมกล้าพูดเลยว่าผมว่าชีวิตนี้ผมอาจจะเที่ยวป่าไทยไม่หมดด้วยซ้ำ
อ่า
เยอะมากครับ
ลงทะเลบ้างได้ไหมฮะลงทะเล
ได้ครับจริงๆทะเลผมแนะนำกระบี่นะอันนี้ส่วนตัวนะครับกระบี่ได้ทั้ง feel ทะเลได้ทั้ง feel เดินป่ามีป่าสวยๆให้เดินด้วยเคยไปครับ
แล้วเห็นแฟนๆเอาคลิปมาแชร์กันที่เราตั้งผ้าเช็ดหน้าไปพันตัวแต่พอไปกับสาวๆนี่แบบโชว์โอ้
ไปเดิน
เออ
ที่คนเรามันมีหลายบุคลิก
แต่เคยได้ยินไหมก็บอกว่าเวลาคนไปเดินป่าเนี่ยถ้าไปโสดก็มักจะได้คู่กลับมาหรือถ้าเกิดว่าเป็นคู่กลับไป ลงมาอาจจะต้องเลิกลากันไปก็ได้
ไม่น่าจริงหรอกครับ ยิ่งไปคนเดียวแล้วได้คู่กลับมาเนี่ยก็ผมว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อย ครับแต่ว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
อ่า
ความรักอยู่ทุกที่
เออ เอ้ย
จริงเหรอไม่เหรอ
ใช่พี่มันอยู่ทุกที่นะครับพี่
อย่างนี้แล้วเราว่าชงหนัก
เออ
วันนี้พี่เดินพารากอนสัก5 รอบ
อะไรนะฮะ
ก็ไปเดินป่าค่ะ
เดินพารากอน
ไม่หมายถึงว่าพี่เขาถามว่าคนที่ไปคนเดียวอาจจะได้แฟนกลับมาคนที่ไปเป็นคู่อาจจะเลิกกันไอ้ส่วนเลิกกันนะผมว่า ผมว่ามันเป็นการเห็นใจกันมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเวลาลำบากอะคุณใช้ชีวิตยังไง
แต่ก็เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
เคยได้ยินครับภูกระดึงอะไรเงี้ยเคยได้ยิน
อ่ะเราข้อสุดท้ายแล้วค่ะขอเทคนิคเดินป่าไงให้หล่อให้เท่ให้มีซิกแพค
ให้เซ็ตเหมือนเดิม
เพราะทำไมอ่ะมันร้อนถอดเสื้อตลอดเลยอ่ะ
คนเขา คนเขาแชร์เยอะมาก
ใช่
ย้ำเสมอนะครับเดินป่าไม่ได้ทำให้หุ่นดีนะครับออกกำลังกายนะครับ
อ่า <laughs>
ออกกำลังกายกับคุมอาหารนะครับ
ไม่แต่เราเห็นตอนเดินป่าไง
ผมทำกระบวนการนั้นมาก่อนครับ
อันนี้บอกใคร
เออ
บอกใคร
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 ว่า
บอกใคร
ทุกท่านที่ผมเป็นห่วงนะครับ
อ่า
มันเขิน
บอกเราด้วย
เอา
มันเขินไหมเวลาแบบว่าเดินเสร็จมันร้อนๆถอดเสื้อตัวเองอย่างเงี้ยเป็นแมนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่
ผมสารภาพเลยนะครับที่ผมถอดเสื้อมีช็อตเดียวคือตรงหน้าผาที่ยืนแบบผมเอาก็นะถอดเสื้ออยากได้เก็บวิวไว้แต่ตอนถอดเสื้อท่าเต้นเวียดนามพวกผมถอดเช็คทากกันครับ
อ่า
เพราะว่ามันเดินเลยจุดจะไปถึงทากแล้วเราต้องมาเช็คกันว่ามีทากอยู่ในตัวบ้างไหมอะไร
แล้ว
จริงๆพอเราถอดเสื้อนี้มีคนอยากให้เราเป็นไกด์พาเดินทัวร์มั้ย
โอเคไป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 
หลงดีครับพี่
ไป
ให้ผมพาเดินเป็นไกด์ผมหลงแน่นอน
เช็คภาพมันถอดแค่เสื้อเหรอ
ถอดหมดเลยครับพี่
โอ
แต่ว่า
้
เนี่ยอยากไปเดินละอยากไปเดินละ
ไม่ได้ตัดออก
อ่า โอเค
พี่เคยจะไปเมื่อไหร่นะคะพี่เคยมีทริป
เดี๋ยวเร็วๆนี้ครับคุยน่าจะไปกันแล้วเดี๋ยว
ฝากชวนได้ไหมคะ
ฝากไปเช็คข้างหน่อย
ไปด้วยได้นักข่าวไปได้หมดเลยนะคะ
มาจ้าง
ไปด้วยได้ไหมเพราะว่ารถทัวร์นี่ใช่ไหมล่ะ
อยากไปเช็คภาพ
ไปเช็
ได้น้องเขาอยากไปยืนตรงหน้าผาที่ยืนถอดเสื้อแล้ว
คหน้ากันได้ครับ อ๋อตรงหน้าผาไม่ได้ถอดเสื้อครับตรงหน้าผาเคยเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยอะไรวะ เอาภาพนี้ค่ะภาพนี้
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภาพนี้ค่ะพี่ท็อปค่ะ
ไม่รู้แน่
มือแยมเข้าไปครึ่งจอเลย
นะพี่ท็อปต้องต่อนะต้องต่อนะ1 2 3 1 2 3 ขอเต็มตัวอีกรูปนะคะพี่ท็อป1
ไม่ใช่มือหมูมือแยม
2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเพิ่งไปพี่เราไปเรียน
1 2 3ค่ะอีกทีนึงค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าที่กรมป่าไม้กับเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ททต้องเข้านะ
เราให้ความรู้ไงล่ะคะเราให้ความ
พี่ท็อปอย่าง
ทท
พี่
รู้
ทต้อง
อย่างนี้เลยเอาไปนู่นไปนู่นก่อนนะ
เอาตรงนี้ก่อน
ได้